ในที่สุดวันนี้นะคะ พี่ก็สามารถเปิดร้านขายลาบูบูได้แล้วค่ะทุกคน และตอนนี้ก็มีออเดอร์มาเพียบเลย ที่สั่งไว้ได้แล้วหรือยังคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเช็คสต็อกของแป๊บนึงนะ โอเค ของเข้าพอดีเลย เดี๋ยวไปเอาสินค้ามาให้นะคะ เห็นไหมทุกคน และนี่ก็คือตุ๊กตาลาบูบูที่พี่เอามาจำหน่ายในวันนี้ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเอาลาบูบูแพ็คใส่กล่องแบบนี้ก่อน แล้วจากนั้นเราก็จะเอาลาบูบูใส่รถเข็น แล้วก็ไปส่งให้กับคุณลูกค้ากัน ลาบู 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 ว้าว น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ
เออที่ผมสั่งเอาไว้ล่ะครับ
ได้แล้วค่ะ ลาบู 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 ลาบู
ขึ้นมาเลยลาบูบูน้อย
เออคุณลูกค้าคะ คุณยังไม่ได้ชำระ เอ่อ ค่าน้องเลย ค่าตัวของน้องอะค่ะ
โอ้จริงด้วย โอเคของแท้ คือผมไม่มี ผมมีแค่ดอกไม้ แล้วผมก็สัญญาว่าต่อแต่นี้ไปเออผมจะดูแลคุณเองนะครับ
เดี๋ยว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 ก่อนนะคะ คุณลูกค้า ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วนะคะ คุณลูกค้าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง โอ้ my god อยู่เดี๋ยวนี้เลย ลาบู ลาบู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  โอเคทุกคน เมื่อกี้นี้นะคะ กว่าจะเอาตัวรอดมาได้ก็เกือบแย่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านเบคอนเถื่อนแล้ว ลาบู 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 สวัสดีค่ะ เอาลาบูบูมาส่งแล้วค่ะ
วางไว้ตรงนั้นเลยครับ
เออ นี่ค่ะ ลาบูจะดีเหรอ อืม โชคดีนะลาบูบูน้อย
เอาละครับ เพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณลูกค้ามาส่งของให้ผม ผมจะให้กินเนื้อเถื่อนฟรีนะครับ
ว้าว น่าอร่อยจังเลยค่ะลาบู น่ารักจังเลย ลาบูบูตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อ่าเชิญทางนี้เลยครับ คุณลูกค้า เรามีให้เลือกหลายสีเลยนะครับ
เออผมเอาสีขาว
ส่วนฉันเอาสีชมพู
ใจเย็นนะครับ คุณลูกค้า รบกวนต่อคิวด้วยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัด
แล้วใครมาก่อนน่ะ
ไอ้ผมมาก่อน
ไม่ ฉันมาก่อน เออ ไม่ว่าใครมาก่อนก็ได้กันครบทุกคนนะครับ คุณลูกค้าใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เอาล่ะครับ อ่า คุณที่เกาะตู้กระจกน่ะ คุณมาก่อนนะ ผมให้สิทธิ์คุณก่อนละกันนะครับ
โอเค ฉันเอาตัวสีเอ่อสีชมพู เออขอโทษด้วยนะครับสีชมพูมีคนจองแล้วมีแต่สีขาวเอาไหม อ่ะสีขาวก็ได้โอ้ยแล้วจะถามเพื่อ
ลาบูลาบู
ขอบคุณนะครับคุณลูกค้า
ลาบูลาบู และทันใดนั้นเองลาบูบูก็ถูกมนุษย์หน้าแปลก ซื้อไปโอ้ my god จะรอดไหมเนี่ย
มาเถอะเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเที่ยวเอง อยู่กับพี่น้องไม่ลำบาก มาเดี๋ยวไปเที่ยวบ้านเอาเฮ้ยผิดบ้าน
แล้วไม่ทันใด ลาบูบูก็ถูกทิ้ง อยู่ที่กลางถนน ใครเอาลาบูบูมาทิ้งตรงนี้ใจร้ายชะมัดเลยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะพาเธอกลับบ้านเอง แต่โชคดีนะคะที่มีน้องๆใจดีพาลาบูบูกลับไปด้วย เฮ้ยค่อยยังชั่วนึกว่าจะไม่รอดแล้ว
อันนี้จะเอาลาบูบู
ไม่ ลาบูบูมันเป็นของฉัน ส่งมาให้เดี๋ยวนี้ไม่งั้นโดน
เออคุณลูกค้าครับใจเย็นนะครับ โอเคครับเอาไปเลย โอ้ย
และเมื่อหญิงสาวชุดดำ ได้ซื้อลาบูบูไป เธอก็พาลาบูบูกลับไปที่บ้านของเธอ เธอพาลาบูบูขึ้นมาที่ชั้นสอง นำลาบูบูมาไว้ในห้องนอน อยู่ตรงนี้นะ ดูเหมือนว่า เธอต้องการจะเอาลาบูบูมาตั้งโชว์ในห้องเธอเท่านั้น <laughs> น่ารักจริงๆเลย ฉันคิดถึงเพื่อน อุ๊ย ตายแล้ว และทันใดนั้นเอง ก็มีลาบูบูอีกตัวหนึ่ง โผล่มาในห้องนอนของหญิงสาวชุดดำ ลาบู ลาบู เธอมาได้ยังไงกันอะ แต่ก็เอาเหอะของฟรีฉันชอบ หญิงสาวไม่รู้สึกแปลกใจ เธอดีใจด้วยซ้ำที่ได้ลาบูบูมาอีกหนึ่งตัว และในทันใดนั้นเอง ลาบูบูทั้งสองก็ขยับเองได้ ฉันว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่ แล้วจะทำยังไงอะผู้หญิงคนนั้นเขาดูหน้าตาน่ากลัว เขาไม่ว่าเราหรอกถ้าเราหนีไป เออ ง่วงจริงเลย จังหวะนี้แหละรีบเพ่นกันเถอะ
แต่เขายังไม่หลับตาเลยนะ
แต่ฉันว่าเขาหลับแล้วรีบไปเร็ว และทันใดนั้นเองลาบูบูทั้งสองก็คิดจะหลบหนีออกจากบ้านผู้หญิงชุดดำ จะไปไหนน่ะฉันเห็นนะ แย่แล้วลา บูลาบูลาบูยาบูยาบู ดูเหมือนเขาจะละเมอนะ ฉันบอกแล้วว่าเขาไม่รู้หรอก รีบเพ่นเร็ว ประตูล็อกอะ ฮะงั้นงั้นไปทางนู้น ทางไหนอะก็ทางนู้นไง
เฮ้ย ลาบูบูฉันหายไปไหน
แย่แล้วเธอตื่นแล้วอะรีบเร็ว
ลาบูบูตัดสินใจรีบปีนกำแพงออกจากบ้าน แต่แล้วทันใดนั้นเองระหว่างที่พวกเขาหลบหนี จะไปไหน กลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ เธอเป็นของฉัน ฉันซื้อเธอมาแล้ว
ไม่ฉันไม่อยากอยู่กับเธอ ช่วยด้วยผีหลอก วิ่ง เฮ้ยเกือบไม่รอดแล้ว นี่เธอพาฉันมาที่ไหนอะ อ๋อ ที่นี่เป็นบ้านของเจ้านายเก่าฉันเอง แล้วทำไมเธอถึงได้ไปอยู่ในร้านสะดวกซื้อล่ะ ฉันไม่รู้ จริงๆฉันเคยเห็นฝาแฝดของฉันอีกหลายสิบตัว ที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อ แต่ว่าฉันเออ ฉัน ฉันเองก็ไม่รู้อะจำไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่าตั้งแต่นี้เราอยู่ที่นี่กันนะ เจ้านายของฉันไปต่างประเทศแล้ว อยู่ที่นี่ได้ปลอดภัย อืม ขอบคุณนะ กินซะนะ จะได้โตไวๆ ขอบคุณนะ เธอใจดีจัง ถ้าเธออยากจะนั่งพักผ่อนก็มานั่งตรงนี้ได้นะ ขอบคุณนะ เธอเป็นเพื่อนที่ดีจัง ฉันจะให้เธอเป็นรูเมทของที่บ้านหลังนี้นะ เธอจะทำอะไรก็ได้ ขอบคุณนะ ที่นี่มีสระว่ายน้ำไหม ฉันอยากว่ายน้ำจัง ได้ดีไปว่ายเลย อืมสระว่ายน้ำอยู่ที่ไหน อยู่ข้างบนดาดฟ้า มาเถอะ เรามาว่ายน้ำกัน ไอ้แต่ฉันง่วงอ่ะแต่ฉันอยากให้เธอมาว่ายน้ำกับฉันน่ะ อ่าก็ได้ก็ได้แต่ฉันไปว่ายน้ำด้วยก็ได้นะ เร็วสิ หูน้ำเย็นสบายจังเลย รู้แล้วล่ะน่า โอ้สระว่ายน้ำยังใสแจ๋วเหมือนเดิมเลย <laughs> สระใสจัง งั้นฉันกระโดดลงไปเล่นเลยแล้วกันนะ วู้ ลาบูลาบู ขอบคุณนะลาบูบู ฉันเองก็ขอขอบคุณเธอเหมือนกันนะ ที่อยู่เป็นเพื่อนฉัน แล้วก็ขอบคุณ ที่ ยอมเป็นเพื่อนกับฉัน ฉันดีใจนะที่เราเป็นเพื่อนกัน เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปใช่ไหม ใช่เพราะว่าพวกเราคือลาบูบูเหมือนกัน ลาบูลาบูและแล้วลาบูบูสีขาวและสีชมพูก็อยู่ด้วยกันตลอดไปจบบริบูรณ์ เจ้านายเหมียวอยากได้ลาบูบูพาไปซื้อหน่อยดิได้เลยเหมียวซังเราไปจัดลาบูบูกันเถอะ